ผมอยู่ที่ตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ ตลาดนี้มีปลาเนื้ออ่อนขายครับพี่น้องปลายอนครับ ปลาแซ่บจากแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับหลายขนาดเลยครับ ปลานี่มันพี่น้องครับกินคักปลานี่นะ งามๆสดๆเลยครับพี่น้อง อยู่ทางเข้าของตลาดเช้าครับ งามหลายพี่น้องไอ้ปลานะ โอ้หน่อไม้ครับพี่น้อง
นะครับ
หน่อยังครับอันนี้นะ
หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ยังกันนี้นะ
ไม้กระสะค่ะ
อ๋อไม้กระสะอันนี้ขายยังไงครับนี่นะ
กองละห้าสิบแบบไม่ได้
อ๋อกองละห้าสิบบาทเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะเอาเลยไหม
เอากองหนึ่งครับแม่ค้าครับ
เอากองไหนก็ได้ใหญ่หมดนะ
ครับหน่อไม้กระสะเนาะอันนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
ครับเอากองนี้แหละครับแม่ค้า โป่งกันเนาะครับเนาะยามนี้เนาะ หน่อไม้ยามแล้งครับพี่น้องกองละห้าสิบบาทครับ โอ้ปลาขาวพี่น้อง ครับ ซื้อหน่อไม้มาแกงครับตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครับ
มาหรือมาซื้อมันรอบนี้ค่ะ
บรรยากาศครับเช้านี้ครับ อากาศเย็นครับเมื่อคืนนี้ฝนตกรินครับ ครับ อย่างต่อครับพี่น้องครับนี่คือบรรยากาศครับด้านข้างของตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครับแปดโมงเช้าครับ พามาชมบรรยากาศอาหาร ทางเหนือของ จังหวัดนครพนมครับ มาข้าวโพดครับพี่น้องร้านนี้ครับ มีทั้งสดและก็สุกแล้วครับพี่น้อง แตงไทยครับ เขียดหมูครับพี่น้องร้านนี้นะ ยามนี้หน่อไม้กระสะหลายครับพี่น้องครับ โอ้ปลาพี่น้อง
ถาม ปลาน้ำโขงจ้ะ
หอยพี่น้องเลย ครับ หอยตลับพี่น้อง
หอยตีนมาเล็บ
โอ้หอยอันนี้หอยตีนม้าเนาะไหมคะเนาะครับ
ค่ะ จะไปพัดค่ะนี่
อ๋อครับ
ผัดอร่อย
หอยตีนม้าครับพี่น้อง ผักสดหลายครับตลาดนี้ครับ ตลาดที่ได้มาทางเหนือครับของท่าอุเทน ร้านขายปลาครับเป็นปลาย้อนพี่น้องร้านนี้นะ ปลาย้อนเป็นครัวสำเร็จแล้วครับพี่น้อง แตงไทยครับอันนี้ครับ หลายขนาดเลยพี่น้อง
ปลาไข่หมดเลยเด้อ
โอ้ปลาพี่น้องขายดีขนาดเลยครับ
เออมันไข่หมดแล้ว
ปลาเก็ตขึ้นยามนี้ครับปลาน้ำโขงนะ ปลาน้ำโขงครับ
พวงละสี่สิบค่ะ
ตัวละสี่สิบบาทพี่น้อง
ปลานิ่มโอ้ไม่กินเออเอา เอาปลาเนี่ยค่ะ
ตลาดเช้าครับที่อำเภอท่าอุเทนครับ กุ้งฝอยครับร้านนี้ครับ ปลาข้อพี่น้อง โอ้ปลาตองสดๆเลยแม่พี่น้อง
จ้าขายเลยค่ะ
ปลาตองปลาข้อครับ เดี๋ยวย่างไปชมบรรยากาศ ข้างวัดครับพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศทางหลังของตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครับมีหน่อไม้ครับปลาน้ำโขงขายพี่น้อง ปลาสดๆเลยครับ
ถุงละร้อยค่ะลูก
โอ้พวกร้อยเนาะไอ้เนาะอันนี้ด้วยครับอันนี้
จ้าสดๆค่ะอันนี้ก็ร้อยหนึ่งค่ะปลากดลูก
ร้อยบาทเนาะปลากดเนาะ
จ้าปลากรดปลากรดสวยลูก
โอ้พี่น้องครับงามหลายครับพวงละหนึ่งร้อยบาทครับ
แกง
แม่ค้าครับเอาใส่ถุงกันเลยครับ มีปลากดปลาดุกปลาลากกล้วยครับพี่น้องครับ
จ้าอันนี้ปลาห้ากล้วย
อันนี้อันนี้ขายยังไงครับอันนี้นะ
ขายจานละร้อยลูก
อ๋อร้อยเนาะ
จ้าปลาดุกนะจานละห้าสิบบาทลูก
ครับโอ้พี่น้องครับปลาคักหลายงามพี่น้องเลย
จ้าอันนี้ปลาน้ำสงครามปลามอง
อ๋อปลาน้ำสงครามเนาะอันนี้
จ้า
ปลาสดครับพี่น้อง ครับหนึ่งร้อยบาทครับ เจอของแซ่บแล้วครับพี่น้องตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ร้านขายปลาแซ่บครับปลายอนปลากดปลาลากกล้วยครับพี่น้อง
อันนี้ปลารากกล้วยปลาพัน
ปลาตะเพียนครับโอ้งามดีพี่น้อง
จ้าอันนั้นปลาตะเพียนปลาดุก
ร้านนี้ครับ ของกินเพียบเลยพี่น้องเมนูปลาน้ำโขงปลาน้ำสงครามที่ตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับทางซ้ายมือแม่นร้านขายขนมครกครับขนมครกไทยย้อพี่น้อง บรรยากาศม่วนครับตลาดนี้ครับเปิดเพลงให้ฟังพร้อมพี่น้องคักขนาดเลย หน่อไม้สดครับร้านนี้ครับ หน่อไม้กระซ่าครับ สวัสดียามเช้าผมแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับตลาดนี้มีอาหารสดเมนูปลาน้ำโขงและก็อาหารตามฤดูกาลหน่อไม้กระสะขายพี่น้อง ปิ้งปลาดุกปลาคอใหญ่ร้านนี้ครับขายอยู่ข้าง ตลาดเลยครับพี่น้อง ครับในช่วงเจ็ดโมงแปดโมงกำลังดีครับตลาดนี้ครับ ของขายพอมีให้ได้ส้มได้กินครับ ร้านขายเจียวพี่น้องน้ำพริกครับร้านนี้นะ ร้านขายข้าวมันไก่ครับร้านนี้ครับ
เขาขายมันมันไม่มันขายเฮาเนาะ
เป็ดใหญ่ครับพี่น้องแล้วก็มีสับปะรดของแซ่บจาก บ้าน ปากถวยครับพี่น้องตำบลโนนตาลครับเพิ่นจะเป็นแหล่งปลูก หมากนัดขายครับพี่น้อง บางคนก็พ่อค้าบางคนก็ หาบของขายพี่น้องเท่าร้านนี้ครับ สลายน้ำจืดครับพี่น้อง นี่แมงอันนี้แมงกินูนนะครับเนาะ
หม้อแมงกะนุนจ้า
อ๋อครับ
แมงกะนุนแดง
แมงกะนุนแดงพี่น้อง ตลาดท่าอุเทนกุ้งฝอยลายครับพี่น้องเบิ่งครับสดๆเลยครับพี่น้องกุ้งเต้นขนาดนี้ครับ บรรยากาศคึกคักครับเช้านี้ครับที่อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ
ก็เลี้ยงเลยประกอบลำไส้มาจากเลยกดพวกเมื่อวานนี่ไป
นี่ก็เป็นร้านขายผักสดครับพี่น้อง มากล้วยเฮิม
บ่เว้าอย่าเลย กินมึงนู้นว่ะ
ไปไปไปเออไปไปไปแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หน่อไม้กระสะลายครับทางนี้นะ เขียดน้อยเขียดโม่ข้าวไรเบอรี่ข้าวก่ำครับ บรรยากาศยามเช้าที่ท่าอุเทนก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องของกินของขายพอมีให้ได้ซื้อกินพวกจะเป็นพวกปลาน้ำโขงกับปลาน้ำสงครามแล้วก็มีหน่อไม้กระสะขายครับพี่น้อง ยามนี้ฝนตกใหม่หน่อไม้โป่งด้วยครับยามนี้นะ นี่ครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหน้าของตลาดเดี๋ยวยังสบเบิ่งบรรยากาศจากหน่อยนึงครับพี่น้อง ร้านขายปลาส้มครับ ร้านนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวอย่างโซนบรรยากาศข้างในของตลาดครับจะเป็นโซนขายพวกอาหารปิ้งย่าง ของชาวอำเภอท่าอุเทนครับพี่น้อง ข้าวปุ้นครับร้านนี้ครับ โอ้มีทอดปลาเผาพี่น้องร้านนี้นะ โอ้พี่น้องครับเจอปลาสดครับปลาน้ำโขงปลาเพาะแล้วก็ปลาย่อนครับพี่น้อง ตัวเป็นๆเลยพี่น้องตัวใหญ่ไหมนี่ ปลาแซ่บอีกชนิดหนึ่งครับที่ ท่าอุเทนครับพี่น้อง ปลาย่อนปลางามครับร้านนี้ครับ ข้างขนาดเลยพี่น้อง เด็ดๆเลยครับปลาครับ จะกินปลาสดปลาแซ่บมาเลยครับพี่น้องตลาดเช้าท่าอุเทนครับ ลูกคกลูกพวกราคามี ปิ้งปลาเค็งใหญ่พี่น้อง อยู่ข้างหน้าของตลาดครับขนมครกเจ้าเก่าขายอยู่หัวมุมของตลาดครับ อันนี้ขายจากไหนแม่ค้าครับ
กล่องละยี่สิบจ้า
อ๋อเอากล่องหนึ่งครับแม่ค้า
จ้าจ้า
ขนมครกสูตรเด็ดที่ท่าอุเทนครับกล่องละสามบาทพี่น้อง กระทงละสามบาทครับพี่น้อง อืม ยี่สิบบาทต่อชุดหนึ่งครับ
ค่ะ
โอ้พี่น้องครับปลาเค็งตัวใหญ่แม่นี่แม่ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขนมครกที่ท่าอุเทนครับพี่น้อง ทางขวามือกระเด็ดครับร้านขายปลาเพาะครับสดๆเลยพี่น้อง ปลาเลี้ยงแต่กระชังแม่น้ำโขงครับปลาเพาะครับ ตัวงามหนักเลยพี่น้องครับปลานะ คักไล่พี่น้องไอ้ปลา นี่คือสุดยอดอาหารแซ่บที่ตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับปลากดปลาเพาะ ปลาย้อนครับปลาแซ่บครับพี่น้อง ในช่วงเช้าครับพี่น้องเต็มไปด้วยรถสามล้อ บริการรับส่งชาวบ้านเมค่ามาซื้อข้าวซื้อเครื่องอยู่บนนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศคึกคักครับที่ตลาดเช้าท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่คือด้านหน้าของตลาดเช้าอำเภอท่าอุเทนครับ เห็ดขาวห้าสิบบาทครับพี่น้อง
ห้าสิบบาท
โอ้ปลานิลสดๆเลยแม่นี่คักขนาดเลยครับ ตัวละเก้าสิบบาทครับปลานิลครับ มะเขือเทศครับพี่น้องแล้วก็มีพวกมะแตงโมมะแตงไทยครับร้านนี้ครับ แคนตาลูปครับเป็นขายห้ากิโลแปดสิบบาทครับ